คนโลกจำ วันนี้นำเสนอเรื่อง เติ้ง เสี่ยวผิง สถาปนิกแห่งการปฏิรูปและเปิดประเทศจีน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด ชีวประวัติเติ้ง เสี่ยวผิง สถาปนิกแห่งการปฏิรูปและเปิดประเทศจีน เติ้ง เสี่ยวผิง หรือชื่อเดิมเติ้งเสี่ยนเซิง ถือกำเนิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2447 ที่เมืองกวางอันมณฑลเสฉวนประเทศจีน ในช่วงปลายสมัยราชวงศ์ชิง บิดาของท่านคือเติ้งเหวินหมิงเป็นชาวนาผู้มีฐานะดี และเคยศึกษาด้านกฎหมายและการเมือง ส่วนมารดาของท่านเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเด็ก เติ้ง เสี่ยวผิงเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้องหลายคน ท่านมีน้องชาย3คนพี่สาว1คนและน้องสาว2คน ในวัยเยาว์ท่านได้รับการศึกษาตามแบบแผนของจีน โดยเข้าเรียนในโรงเรียนท้องถิ่น และได้แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความใฝ่รู้ในด้านต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2463 ขณะมีอายุ 16 ปี เติ้ง เสี่ยวผิง ได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส โดยได้รับทุนการศึกษาจากโครงการนักเรียนจีนไปทำงานและศึกษาในฝรั่งเศส โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนจีนได้เรียนรู้เทคโนโลยีและความรู้สมัยใหม่ จากตะวันตกเพื่อนำกลับไปพัฒนาประเทศจีน ในช่วงที่อยู่ในฝรั่งเศส ท่านได้สัมผัสกับแนวคิดทางการเมืองต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลัทธิมาร์กเลนิน ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดของท่าน ท่านได้เข้าร่วมกับกลุ่มนักเรียนจีนที่มีแนวคิดปฏิวัติ และในปีพุทธศักราช 2467 ได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน ท่านใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศสเป็นเวลาหลายปี โดยทำงานหาเลี้ยงชีพไปพร้อมกับการศึกษา ท่านทำงานในโรงงานต่างๆ รวมถึงโรงงานผลิตรถยนต์เรโนล และได้เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองของกลุ่มคอมมิวนิสต์ในฝรั่งเศส ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อด้านลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กรุงมอสโกสหภาพโซเวียตในปีพุทธศักราช 2469 ที่มอสโกท่านได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอมมิวนิสต์แห่งตะวันออก ซึ่งเป็นสถาบันที่ฝึกอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับลัทธิคอมมิวนิสต์แก่ผู้ปฏิวัติจากทั่วโลก เติ้ง เสี่ยวผิง เดินทางกลับสู่ประเทศจีนในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีพุทธศักราช 2470 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนและพรรคก๊กมินตั๋งตึงเครียดอย่างมาก ภายหลังจากการปราบปรามคอมมิวนิสต์ในเซี่ยงไฮ้ท่านได้รับการมอบหมายจากพรรคคอมมิวนิสต์ ให้ทำงานในสถาบันการทหารและการเมืองซุนยัตเซนในเมืองซีอาน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการปฏิวัติในขณะนั้น และต่อมาได้ปฏิบัติงานทางการเมืองและการทหารให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ต่างๆ โดยมีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ทางการเมือง การจัดตั้งองค์กรของพรรคและการต่อสู้กับกองทัพก๊กมินตั๋ง ในช่วงสงครามกลางเมืองจีน ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ยาวนานและนองเลือดระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์และพรรคก๊กมินตั๋ง Deng Xiaoping ได้แสดงความสามารถในการเป็นผู้นำและการวางแผนยุทธศาสตร์ที่โดดเด่น ท่านได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและการทหารที่สำคัญในกองทัพแดง ซึ่งเป็นกองกำลังหลักของพรรคคอมมิวนิสต์ ท่านได้เข้าร่วมในการเดินทัพทางไกล Long March ในปีพุทธศักราช 2477 ถึง 2478 ซึ่งเป็นการถอนทัพครั้งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เพื่อหลีกเลี่ยงการล้อมโจมตีของกองทัพก๊กมินตั๋ง การเดินทัพครั้งนี้มีความยากลำบากและยาวนานหลายพันกิโลเมตร และ Deng Xiaoping เป็นหนึ่งในผู้นำที่สำคัญในกองทัพภาคที่สอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรบกับกองทัพก๊กมินตั๋งในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน หลังจากการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในปีพุทธศักราช 2492 Deng Xiaoping ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์ ท่านได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปีพุทธศักราช 2499 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจอย่างมากในระบบการปกครองของจีน ท่านเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงของพรรคภายใต้การนำของประธานเหมา เจ๋อตง และมีบทบาทสำคัญในการดำเนินนโยบายต่างๆของพรรคในช่วงแรกของการก่อตั้งประเทศ อย่างไรก็ตามเส้นทางทางการเมืองของ Deng Xiaoping ไม่ได้ราบรื่นและมั่นคงเสมอไป ในช่วงการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ซึ่งเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2509 โดยเหมา เจ๋อตงมีเป้าหมายที่จะขจัดศัตรูของการปฏิวัติและเสริมสร้างอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ Deng Xiaoping ซึ่งในขณะนั้นมีแนวคิดที่แตกต่างจากเหมาในบางประเด็น ถูกมองว่าเป็นผู้เดินตามแนวทางทุนนิยม และถูกปลดออกจากตำแหน่งทั้งหมด ท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกลุ่มนักปฏิวัติรุ่นใหม่ที่สนับสนุนเหมา และถูกส่งไปใช้แรงงานในชนบทเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตของท่าน แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและไหวพริบทางการเมืองท่านก็สามารถกลับคืนสู่อำนาจได้อีกครั้งในช่วงต้นทศวรรษ 1970 โดยได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี หลังจากการถึงแก่อสัญกรรมของเหมา เจ๋อตงในปีพุทธศักราช 2519 และการสิ้นสุดของการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายและความขัดแย้งในสังคมจีน Deng Xiaoผิงได้ค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศจีน ท่านได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มผู้นำในพรรคที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาประเทศไปในทิศทางใหม่ ท่านได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำพาประเทศจีน เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของการปฏิรูปและเปิดประเทศ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์จีน ในปีพุทธศักราช 2521 Deng Xiaoผิง ได้ประกาศนโยบาย สี่ทันสมัย ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาประเทศจีนให้มีความทันสมัย ในด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการป้องกันประเทศ นโยบายนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประเทศจีน ท่านได้ริเริ่มการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ โดยนำเอากลไกตลาดและองค์ประกอบของระบบทุนนิยม เข้ามาปรับใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศจีน ท่านได้กล่าววลีที่โด่งดังว่า แมวขาวหรือแมวดำขอเพียงจับหนูได้ก็คือแมวที่ดี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการปฏิรูปที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าอุดมการณ์ ภายใต้การนำของ Deng Xiaoผิง ประเทศจีนได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในการพัฒนาเศรษฐกิจ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว มีการยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชนอย่างเห็นได้ชัด และมีบทบาทที่สำคัญยิ่งขึ้นในเวทีโลก การปฏิรูปเศรษฐกิจภายใต้การนำของ Deng Xiaoผิงมีหลายด้านที่สำคัญ ได้แก่ นโยบายเปิดประเทศ การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษในปีพุทธศักราช 2522 ได้มีการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นหลายแห่งบริเวณชายฝั่งทะเลของจีน เช่นเซินเจิ้น จูไห่ โซเถา และเซียเหมิน เขตเหล่านี้มีนโยบายทางเศรษฐกิจที่ยืดหยุ่นกว่าพื้นที่อื่นๆในประเทศ มีการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆแก่นักลงทุนต่างชาติ เพื่อดึงดูดเงินทุน เทคโนโลยี และความรู้จากต่างประเทศ เขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างมากในการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาอุตสาหกรรมของจีน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอุตสาหกรรมและการค้ากับต่างประเทศ ระบบความรับผิดชอบของครัวเรือน ในภาคเกษตรกรรมได้มีการนำระบบความรับผิดชอบของครัวเรือนมาใช้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากระบบคอมมูน ที่ดินยังคงเป็นของรัฐ แต่รัฐบาลได้จัดสรรที่ดินให้แต่ละครัวเรือนทำการเกษตร ครัวเรือนมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะปลูกอะไร และสามารถขายผลผลิตส่วนเกินหลังจากส่งมอบโควต้าให้กับรัฐแล้ว ระบบนี้ได้ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างมาก และยกระดับรายได้ของเกษตรกร การเปิดเสรีราคา รัฐบาลค่อยๆยกเลิกการควบคุมราคาในสินค้าและบริการหลายประเภท เพื่อให้กลไกตลาดมีบทบาทในการกำหนดราคามากขึ้น การเปิดเสรีราคาช่วยกระตุ้นการผลิตและการบริโภค และทำให้เศรษฐกิจมีความคล่องตัวมากขึ้น การปฏิรูปเศรษฐกิจของ Deng Xiaoping ได้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อสังคมและวัฒนธรรมของจีน มาตรฐานการครองชีพของประชาชนโดยเฉลี่ยสูงขึ้นอย่างมาก มีผู้คนจำนวนมากหลุดพ้นจากความยากจน การเข้าถึงการศึกษาและบริการสาธารณสุขก็ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วก็ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่เพิ่มขึ้น และเกิดความเปลี่ยนแปลงในค่านิยมและวิถีชีวิตของประชาชน วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น และมีการเปิดกว้างในด้านต่างๆมากขึ้น เมื่อเทียบกับยุคของการปฏิวัติทางวัฒนธรรม Deng Xiaoping ยังมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจีน ท่านได้เดินทางเยือนหลายประเทศ และได้พบปะกับผู้นำโลกหลายท่าน ท่านได้ผลักดันให้จีนมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในเวทีระหว่างประเทศ และได้ปรับปรุงความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและประเทศตะวันตกอื่นๆ รวมถึงการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช 2522 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในภูมิทัศน์ทางการเมืองระหว่างประเทศ แม้ว่า Deng Xiaoping จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งประมุขแห่งรัฐ หรือหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเป็นทางการในช่วงที่ท่านมีอำนาจสูงสุด แต่ท่านก็ถือเป็นผู้นำโดยพฤตินัยของประเทศจีน ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ถึงปลายทศวรรษ 1980 ท่านได้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลาง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการควบคุมกองทัพ แนวคิดทางการเมืองของ Deng Xiaoผิง ที่ใช้ในการนำพาประเทศสู่การปฏิรูปและเปิดประเทศ เรียกว่าสังคมนิยมที่มีลักษณะเฉพาะของจีน ทฤษฎีนี้เป็นการประยุกต์ใช้หลักการของลัทธิมาร์กเลนิน ให้เข้ากับสภาพการที่เป็นจริงของประเทศจีน โดยเน้นความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอันดับแรก และยอมรับการมีอยู่ของกลไกตลาดและภาคเอกชนภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ทฤษฎีนี้ยังเน้นความสำคัญของการแสวงหาสัจจะความเป็นจริง ซึ่งหมายถึงการดำเนินนโยบายโดยอิงจากข้อเท็จจริงและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง มากกว่าการยึดติดกับอุดมการณ์แบบตายตัว ซึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อการพัฒนาของจีนในปัจจุบัน เหตุการณ์จัตุรัสเทียนอันเหมิน ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ของนักศึกษาและประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง ข้อเรียกร้องของผู้ประท้วงส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องประชาธิปไตยและเสรีภาพทางการเมือง รัฐบาลจีนภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์ได้ใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ บทบาทของ Deng สี่ยวผิงในเหตุการณ์นี้ ยังคงเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและมีการตีความที่แตกต่างกัน บางคนมองว่าท่านมีความจำเป็นต้องรักษาสถานภาพของพรรคคอมมิวนิสต์และความมั่นคงของประเทศ ในขณะที่บางคนวิพากษ์วิจารณ์การใช้ความรุนแรงต่อผู้ประท้วง ความสัมพันธ์กับเหมา เจ๋อตง ความสัมพันธ์ระหว่าง Deng สี่ยวผิงกับเหมา เจ๋อตง เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ทั้งสองท่านเคยร่วมกันต่อสู้ในการปฏิวัติและสร้างสาธารณรัฐประชาชนจีน เติ้งเคยเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงที่ใกล้ชิดกับเหมา แต่ในช่วงการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ท่านถูกมองว่าเป็นปฏิปักษ์และถูกปลดออกจากตำแหน่ง อย่างไรก็ตามหลังการเสียชีวิตของเหมา เติ้งได้กลับมามีอำนาจและนำพาประเทศไปในทิศทางที่แตกต่างจากยุคของเหมาอย่างชัดเจน แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางแต่เติ้งก็ยังคงให้ความเคารพต่อเหมา ในฐานะผู้ก่อตั้งประเทศ ในช่วงบั้นปลายชีวิต เติ้ง เสี่ยวผิง ยังคงให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์ในประเทศอย่างใกล้ชิด ท่านถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 สิริอายุ 92 ปี การถึงแก่อสัญกรรมของท่านเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของประเทศจีน และท่านได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในฐานะ สถาปนิกแห่งจีนสมัยใหม่ ผู้ซึ่งนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก คนโลกจำ โดย a Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ